กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ
เนี่ยมาแล้ว
วันนี้เราอยู่กันใน obby ทรยศกันอีกแล้วนะ
ช่วยยังไง ตัวกี่บาทนะ
มา
ลอยว่าบาท
โอ้ยไม่
อารู้อ้วนเป็นยังไงได้นะเป็นปั้นอ่ะ
มัน
เป็นหัวเราอ่ะ
ชิวๆทุกคน เอื้อ
ไอ้ที่มันปากกามันเอาไปไหนที่นั่นบ้านเอาปากกามาไหม
เอื้อ ตาย
มีไหมมีไหม
โอเคทุกคนถ้าเราลงมาอย่างนี้คือเราตายนะ
โอ้มาเก็บเร็ว มัวแต่มา เอาไปซ่อมบาเดน
ไม่เปลี่ยนมาเสียทอง
มาทุกคน
ปล่อยเอาเลยว่าจ้าแล้วรถมา
โอ้ยดีนึง
ตายเฉย
ตึ้งลาลาเอานี่ปากกาเลยนะเอาไว้ขึ้นลงไปเลยนะ
แล้วก็ ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับถน
ต้องไปกินข้าวไป นี่อยู่
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยได้มา
ไม่
ว่าใจ
โอเค ต่อไปก็จะเป็นด่าน เอ๊ะแมงมุมนะครับแต่มันก็คือง่ายมากนะสำหรับผมมาก
แม่ถือไม้มาแล้ว ไม้เรียวในมือแม่แล้วนะ
ทุกคนดูสิ เอ๊ะแมงมุม ทุกคนเราก็ต้องแบบใจเย็นๆหน่อยนะ มาทางนี้แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้แล้วเราก็มีตัวช่วย มาตรงนี้ นี่ทุกคนมาตรงนี้มาตรงนี้โอเค ต่อไป checkpoint ไม่ต้องเช็คครับไปด่านต่อไปเลย นะครับทุกคน Good good คำว่า good วิววิเป็ด <laughs> นี่คือรถไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะทุกคนนะ มันมากอะ ปึ๊ด โอ้ผมตกไม่ทันเลยอะมันไปเร็วมาก แล้วคนผมจะทุบบล็อกหน้าออกนะทุกคนนะ ปึ๊ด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  ปึ๊ด อุ้ยไม่ได้ทุกคนไม่ทันเลย ทุกคนนี่คือหลอดไฟนะ วิว ปึ๊ดตึ๊ดอุ้ยไม่ทันอ่ะทุกคนอ่ะ นะเราต้องหาอุปกรณ์ช่วย เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยซะแล้ว เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยทุกคน ดาบอาปัตพิฆาตของเรา
ตอง
ปึ๊ด
เอฟมาเร็วก็บอกเจ๊เนี่ยเจ๊รถ ครับครับ
ทุบ รูปดูทุบได้ทุกอย่างอาดาอัพ
รู้ไหมแม่วิ่งแม่วิ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ ต้น ต้นไม่สนใจแม่เลยนะ
มันเป็นรถไฟที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอ่ะ พอสิแกะแกะอี้ ปึ๊ด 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 ทุกคนไปครับ นี่คือโดนน้ำทำไมไปสิครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊ด ปึ๊บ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  มาทุกคน ทุกคนคือมันแบบตลกมากเลยอะ ดูดิทุกคนมันชนกันแล้วก็เด้งเด้งเด้งเอาเธอเด้งอะทุกคน อ้าว มา คนไปไป <laughs> เรามันต้องจับใครได้สักตัวบ้างแหละ เพราะมันเป็น infinity ทุกคน แป๊บหนึ่งนะคน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งจริงๆ แป๊บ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  อายา ไปสิ ทุกคนมันจับม้าได้หนึ่งตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยพอกินข้าวมันหยุดว่ะ ปึ๊บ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  ดูทุกคน อาณาจักรลง ได้อะไรเนี่ย ทุกคนมันเหมือนร่างส่งของอะ ทุกคนมันเหมือนร่างส่งของที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะ โอเคทุกคนวันนี้ก็